โอ้ย ทำไมมันปวดหัวอย่างนี้ นอนก็ไม่หลับ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
อาการผู้เสพยาบ้าเป็นเวลานานเห็นได้ชัด ร่างกายผิดปกติ สังเกตได้ง่าย ๆ เช่น ร่างกายผอมซูบ แขนขาลีบลง ใบหน้าหมองคล้ำ ขอบตาดำ รู้สึกกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา อยู่ไม่นิ่ง ต้องรื้อค้นสิ่งของ กลิ่นตัวแรง ลมหายใจเหม็น ไม่อยากอาหารติดต่อกันเป็นเวลานาน อีกมักแสดงอาการภาพหลอน หูแว่ว คลุ้มคลั่งอาละวาด หวาดระแวงกลัวคนอื่นจะเข้ามาทำร้าย จึงทำร้ายคนอื่นก่อน คนใกล้ชิดมักต้องระมัดระวังอย่างมาก หากเสพยาในปริมาณมากจะกดประสาทและระบบหายใจอาจถึงขั้นหมดสติ